Gundarium กับ Gundanium มันต่างกันยังไงสำหรับวัสดุใน gundam นั้นมันจะมีชื่อ2ชื่อที่มันคล้ายกันแต่ไม่ใช่ และมันจะอยู่คนละจักรวาลด้วย ก็คือ Gundarium และ Gundanium โดย Gundarium นั้นก็คือลูน่าไทเทเนียมเป็นวัสดุที่แข็งแรงเบาและทนทานกว่าไทเทเนียม เป็นโลหะที่มีเฉพาะจักรวาล UC มีอยู่หลายรุ่นตั้งแต่ Gundarium อัลฟาหรือลูน่าไทเทเนียมรุ่นแรก Gundarium เบต้าหรือลูน่าไทเทเนียมรุ่นที่ 2 ซึ่งแข็งแรงกว่ารุ่นแรกมาก แต่ก็ยังน้อยกว่า Gundarium แกมมา รุ่นที่ 3 Gundarium แกมมา Gundarium แกมมานั้นก็คือลูน่าไทเทเนียมรุ่นที่ 3 เปิดตัวครั้งแรกในปี UC 0087 มีน้ำหนักเบาและมีความทนทานเป็นเลิศทำให้ได้รับความนิยมในการใช้ mobile suit รุ่นที่ 2 ที่ใช้ใน Gift Conflict นอกเหนือจากนี้ก็ยังมี Gundarium เอปซิลอนอยู่ ซึ่งยังไม่ได้มีบทบาทในอนิเมะ ตัดมาในวัสดุอีกอันหนึ่งก็คือ Gundanium อัลลอย Gundanium อัลลอยนั้นเป็นวัสดุที่มีความคล้าย Gundarium แต่จะทนทานมากกว่า มีเฉพาะจักรวาล AC มีการบอกไว้อย่างชัดเจนว่าเบากว่าไทเทเนียม 4 เท่า ความโดดเด่นของ Gundanium ก็คือมันเป็นโลหะไม่นำไฟฟ้า ตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ยาก มันจึงทำให้นำมาประยุกต์ได้หลากหลาย ส่วนความทนทานนั้น Gundanium เป็นโลหะที่แทบจะทำลายไม่ได้เลย ชนิดที่ว่าขนาดระเบิดตัวเองไปแล้วก็ยังเหลือซากให้เก็บไปซ่อมได้อีก หรือหากจะใช้อาวุธบีมก็ต้องเป็นอาวุธบีมที่มีความรุนแรงสูง และต้องทำการยิงซ้ำอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะงั้นเลยกลายเป็นว่าวิธีง่ายต่อการทำลายนั้นก็คือส่งมันไปดวงอาทิตย์ซะ หรือไม่ก็เข้าเตาหลอมไป เพราะวิธีนี้แม้แต่เศษซากก็จะไม่เหลือแล้ว